โอ้ยเจ้าคือดอกไม้กำลังเสียบลุกอย่ปลาคือเก้าวันนี้นะอันนี้ก็คือพานบงหัวหน้าทีมพหัวหน้าบงและอันนี้ก็คือพ่อพ่อไนเนาะพ่อพ่อบ้านไ่สบายดีทุกคน มาพ่อกับบาบิลี่แล้วเช่นเคยเนาะวันนี้เนาะซึ่งวันนี้บาบิลี่ก็สิพาเดินหากินข้าวเนาะหรือว่าหาอาหารแถวเขมน้ำเนาะซึ่งทีมงานก็ได้ไปทางหน้าแล้วเอาตามหลังเนาะไปเบิ้งกันเนาะว่าจะเป็นอะไรเนาะสภาพอากาศเนาะก็ประมาณนี้เนาะและนั่นก็คือทีมงานของพวกเขาเนาะก็ได้ ย่างไป้างหน้าท่าแล้วไปเบิ่งกันว่าสิเป็นอะไรตนต่อไปโปรดติดตามเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เนาะที่สำคัญก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของอทีมงานของไอบาร์บีีเนาะ,ะไปเบิ่งกันเลยตอนนี้ก็ได้มาหดทางบนนี้แล้วเนาะทุกคน เฮาม็กจะได้ข้ามน้ำข้ามน้ำไปฝั่งอีกฝั่งเนาะนี่ก็สิประมาณนี้เอาบอกก่อยเลกว่าเอาเมื่อคืนเท่ากันมาฮะนี่อ่ะร เออฟุ่นมกอคืนดีเนาะมกอคืนที่เขามาไฮนั้นทกอคืนดีเลยบุจื้อนี่หน่ากระชิบประมาณนี้เนาะอเนาะข้ามเล้อเด้อแล้วก็มามาข้ามมาพี่นกันทุกคนนี่เนาะสภาพน้ำเนาะกระชิไหลประมาณนี้นี่บอก น้ำใสนี่เห็นหัาตุปลาเนาะปลาเห็นบ่เอายู่ไซสยยใสช่ไหมคุณคักักคักขักขักักปเนเกันเลยคุณไม่ไพ่อะไรดินี่ทีมงานเดินป่า ขึ้นนี่เลยก็ได้ที่เหรอง่ายบุญโอ้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดยกโป้ให้นเด้อทุกคนเด้อไปไปเห่ามาอันนี้ได้เหรอนะสำรวจบเอาตัมเย่างข้ามน้ำบุกน้ำบุกน้ำตลอดเด้มื่อนี้ไปใส่ลุยเนาะทุกคนมื่อนี้ใส่ลุยเด้อนี่นี่ไ,ไปเพิ่นก็จะให้ทางขึ้นให้พวกเฮาเนี่ย นี่ทางขึ้นนี่เป็นขั้นใด้ายเจนมาทุกคนขึ้นทางนี้แหละขึ้นทางนี้ขึ้นไปขึ้นไปอึบโอ้ยตกตกตกอุ๊ปประตูส่วนนี่คือส่วนมะเกียงกับทุกคนนี่ส่วนมะเกียงเห็นบหมงามมัเกียงไปไปเบิ่งกันทางหน้ามีต้นม,มีป่าแดดเนาะนี่เห็นมา มืนุนาเอามาต้มกินหรือว่าแกงเนาะเฮ็ดแกงเหรเขาสถานที่นี้แล้วเนาะเข้ามาเขาก็ได้เข้ามาเข้ามาอัดตูกกอนฮึบอัดตู้ต่อไปไปนี่บอกน,อนี่ชวนเกี๊ยงนี่ทุกคนเด็ดเด็ดมาเกี๊ยงล้วนเลยเกี๊ยง เห็นบอกทุกคนมะเกียงมะกล้วยก็มีนี่ธรรมชาซาดดีเลยอยู่นี่นาะอันนี้น่าจะเป็นกุกตาลและกุมารีนไม้เนาะมารีนไม้ขมขมเนาะสียขมขมอัลมลำถ้าว่าทุกคนกินได้ก็ชิมันขมขมและอันนี้ก็คือตู้บเถียงเนาะนี่เหาเห็นบอ เราพามาย่างสำรวจส่วนเพิ่นเป็นไอะไรทุกคนนี่แหละเป็นไอะไรอู้ย่างเหยียบปุบบ,ปบับปุบบับลนเลยมันล่นเนาะมันล่นแลว้วมันตกลงมาจากกกมันเกี้ยงตกลงพืน้นนี่ก็สิประมาณนี้ประมาณนี้แหละก็สิีหอดแล้วทุกคน นี่ก the ัมะละมุดนี่มะละมุดกกมะละมุดกกขามีหลายกกไม้หลายสนิดนี่เห็นบ่นี่กล้วยขอสถนี่ลอยเหยื่ออยขาสถานที่ลอยมันนั่งมันนั่งขวางขวางมันอยู่พุ่งไหมแพล เนี่ยถ้าเฮ็ดเฮ็ดอ่างแลบวมันก็เอาตัวนี้มาปล่อยใช่อ่างอืมครับอือในต้นนี้นะทุกคน,อนเอาไปใส่เยอะอันนั้นไม่หมเห็นครูบาเังได้อันนี้ก็คือพานวงหัวหน้าทีมพานวงหัวหน้าวงาและอันนี้ก็คือพ่อพ่อใหญ่เนาะอ่พ่อพ่อบ้านไน่อ่พ่อบ้านใจกล้านในในใน มือนี้เพื่อนว่าเพื่อนเป็นพ่อบ้านใจกล้ามือนี้นะจะพามากินปลาเออจะพามากินปลานี่แคมน้ำเขานี่นี่แหละนี่แหละสถานที่อย่างนี้เลยเนะาะคักโลดมือนี้นะจวดจวดเสพรวดมือนี้ท่าเบิ่งโลดน้ำเขียนนี้ใสเนาะปาลากระไลยเห็นพวกปลาทุกคนเห็นปลาป่เห็นปลาแลนบ่เบิ่งแม่พวกปลากระไล ลอยน้ำๆชลวดชลวด,วดเห็นโบโไปมาไต่บึงนี่เห็นโบปลาเห็นปลาบผทุกคนนี่เป็นน้ำอ,อกโบออกมาจากหูไหลออกมาจากหูไหลออกมาจากผ้าหมดละนี่ยทุกปลานะ ปาปุกปาแหละนี่แหละเกี่ยมเนาะตังเคลีนี่แหละเดี๋ยวมาเจอกันตอนนี้ทีมงานกำลังก่อกองไฟฮะไฟบริษัทไลยวะไฟวะเมื่อยล่าฟัง2องเพลงมดชิดขาดขึ้นนี่ก่อกองไฟเกี่ยพ้อไว้ อ,อีนอนพีได้มือนีได้นอนตั้งเขมพีไอีเ่ได้มือนีไม,ม,มาทุกคนเอาไปห้อยเาห้อยเาละเมิดละบิลลโอ้ยอเจ้าคือบ้บิลลเนาะกำลังเสียบปรลุอยู่าคือเก้าวันนี้นะ

กลับมาสู้สภาพปกตินี่วนี่โอ้ยไปเป็ยงันังเสือเสียงคดีมอ้พมตยังมแล้วทุกคนตอนนี้ทีมงานล่องเฮือกำลังล่องไปเนาะ ไปแล้วขักงสุดบรรยากาศรักษาลำทานเน้ําแกําลังขึ้นมาแล้วครับทีมงานไปอยู่ซ้ายแดงได้สํารวจป่าเห็ดแว่นที่อยู่หางเกินบ่ให,ห้นี้มาดูเป็ดน้องอยู่เพียนอยู่บ้าน